สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Sony Store Thailand กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เรามีสินค้ารุ่นใหม่มาฝากกันอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับผม
ผมแจ็คนะครับจาก Sony Store Emporia ครับ
ภูมิครับ Sony Store Emquartier ครับ
ครับผมส่วนสินค้ารุ่นใหม่วันนี้ที่เราจะนำมาฝากนะครับ วันนี้ก็คือ Bravia นั่นเองนั่นรุ่นอะไรครับพี่ภูมิครับ
Bravia เอ็กซ์ อาร์ สี่สิบแปด เอ เก้าสิบ เค นี่ครับตัวนี้เลย
อ่ารุ่นนี้กันเลยนะครับผมซึ่งนิยามของรุ่นนี้นะครับ เป็นทีวีไซส์ compact ที่เหมาะแก่การเล่นเกม เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่าทำไมเขาถึงใช้ชื่อนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรเด็ดๆกันในรุ่นนี้กันบ้างนะครับผม
ครับ
อย่างแรกเลยเรามาดูในตัวเรื่องประเภทของจอของรุ่นนี้กันก่อนนะครับ โดยที่จอของรุ่นนี้นะครับจะเป็น โอ แอล อี ดี นะครับผม
อืม
ซึ่งถามว่าจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยมันดีกว่าจอที่เป็น แอล อี ดี ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ
เออ
ตัวเม็ดสีของเขาอ่ะจะมีมากกว่าที่จอ แอล อี ดี เพราะฉะนั้นตัวมิติของสีอะครับมันจะค่อนข้างกว้างกว่านะครับ
กว้างกว่า
มันจะทำให้ตัวสีสันเนี่ยมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วต่อมาก็คือในตัวเรื่องแสง
อืม
ซึ่งตัวของจอครับมันสามารถกำหนดแสงได้ด้วยตัวเอง ซึ่งไม่ต้องพึ่งพา
อืม
backlight เหมือนตัวจอ แอล อี ดี เพราะฉะนั้นตัวมิติของภาพเนี่ยมันจะค่อนข้างดีขึ้น
ใช่ แล้วก็ตัว โอ แอล อี ดี เนี่ยครับ ก็จะเป็นไม่ต้องใช้มิดหลอดเหมือน แอล อี ดี แล้ว ขนาดของหน้าจอก็มีจะมีความบางมากขึ้นสวยมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่แล้วก็อันนี้จุดสำคัญเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบเล่นเกม
อืม
นั่นก็คือมันตอบสนองได้ดีกว่าหน้าจอที่เป็น แอล อี ดี นะครับผมเพราะว่าพวกความไหลลื่นของภาพเนี่ยเวลาเราดูหนังเล่นเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นกว่า
อ๋อ
การฉีกขาดของภาพจะค่อนข้างน้อยกว่าหน้าจอประเภท แอล อี ดี นะครับ
และเทคโนโลยีที่มากับตัว โอ แอล อี ดี รุ่นนี้ครับก็คือ
ครับผม
Bravia เอ็กซ์ อาร์
processor นั่นเองนะครับผม
ใช่ Bravia เอ็กซ์ อาร์ Processor ช่วยเรื่องอะไรบ้างเนี่ยครับ
อ่าตอนแรกเลยตอนนี้จะแบ่งเป็นหลักๆอยู่ได้สองอย่างนั่นก็คือ เอ็กซ์ อาร์ Picture กับ เอ็กซ์ อาร์ Sound นะครับผมนะครับอย่างแรกเลยตัว
ครับ
เอ็กซ์ อาร์ Picture นะครับจะแบ่งเป็นแยกย่อยได้อีกสี่อย่างนั่นก็คือ เอ็กซ์ อาร์ Color ครับ เอ็กซ์ อาร์ Contrast ครับ เอ็กซ์ อาร์ Clarity แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ Motion ครับ
อืมฮึ
อ่าอย่าง เอ็กซ์ อาร์ Color ก่อนเลยครับตัวนี้เขาจะขยายสเปกตรัมของสีให้กว้างขึ้นแต่ทำให้สีสันเนี่ยดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอีกนะครับผมส่วน
อืม
เอ็กซ์ อาร์ Contrast นะครับเขาจะดึงในส่วนที่มืดที่สุดโดยส่วนที่สว่างที่สุดเนี่ยครับ
ที่มืด ที่สว่างอ่า
ให้มีความใกล้เคียงกับของจริงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มมิติเข้าไปอีกนะครับผมส่วน เอ็กซ์ อาร์ Clarity เนี่ย
ก็จะเป็นการชดเชยเสริมเติมเพิ่มในส่วนที่ของภาพนะครับ ให้คมชัดยิ่งขึ้น
ใช่ครับอ่าแล้วส่วน
ครับ
เอ็กซ์ อาร์ Motion นะครับ เอ็กซ์ อาร์ Motion เนี่ยมันจะทำให้ภาพมันมีความไหลลื่น smooth มากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนต่อมาครับนั่นก็คือ เอ็กซ์ อาร์ Sound นะครับ เอ็กซ์ อาร์ Sound เนี่ยก็จะแบ่งได้อีก สอง อย่างนะครับ นั่นก็คือ เอ็กซ์ อาร์ Sound Position และ เอ็กซ์ อาร์ Surround นั่นเองนะครับ
อ๋อเป็นยังไงครับ
เอ็กซ์ อาร์ Sound Position เนี่ยพูดง่ายๆเลยก็คือจุดเด่นของ Sony ที่เป็นทีวีเนี่ยที่เป็น Bravia เนี่ยครับนั่นก็คือเสียงออกมาจากหน้าจอเลย
อ่า จากหน้าจอ
นั่นก็คือระบบ Acoustic Surface Audio นั่นเองนะครับผมตัวนี้มันดียังไงครับพี่ภูมิครับ
ครับผม ภาพกับเสียงอยู่ตรงกันอ่าหลายๆคนอาจจะเคยชมทีวีแล้วคิดว่าเอ๊ะทำไมคนพูดอยู่ตรงนี้แต่ว่าเสียงอ่าไม่ตรงกับ
ใช่เพราะปกติทีวีเสียงจะอยู่ด้านล่าง แต่ตัวนี้ครับเสียงออกมาจากหน้าจอเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาสมมุติคนพูดตรงนี้เสียงก็จะมาจากตรงนี้เลย
ใช่
นะครับผมส่วน เอ็กซ์ อาร์ Surround นะครับการจำลองทิศทางของเสียงไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านข้างด้านล่างนะครับทำให้เสียงเนี่ยมีค่อนข้างมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม
อือฮึ อืม ทำให้การรับชมหรือว่าดูหนังของคุณก็มีความรู้สึกอินมากขึ้นสนุกมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์เสริมกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัว
อืม
Bravia รุ่นใหม่ของเรานะครับ นั่นก็คือ Bravia Cam นั่นเองนะครับผมซึ่งตัว Bravia Cam ถามว่ามันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นั่นก็คือ Ambient Optimization Pro นะครับผม
อือฮึเป็นยังไงครับ
ถามว่าตัวนี้มันดียังไงครับ สมมุติผมเดินเข้าไปใกล้หน้าจอ ตัวหน้าจอจะหรี่แสงให้
อ่า อ๋อลดแสงลง
ใช่ครับ แต่ถ้าผมมานั่งไกลขึ้นเนี่ยตัวแสงก็จะสว่างขึ้น
อ๋อก็จะเพิ่มความสว่างขึ้น
ใช่ครับเพราะว่ามันจะปรับใช่
เหมือนตัวเซ็นเซอร์เพื่อปรับให้เราไม่กระทบกระเทือนเรื่องสายตาครับ
ใช่ครับผมหรือมันมีอย่างนี้ด้วยครับพี่ภูมิเราสามารถใช้มือเป็นคำสั่งเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วย
อืม อ๋อ
คือแต่ก่อนเราต้องกดรีโมทใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเอามือโบกเลย
ใช่ไหม อ๋อในการเพิ่มเสียงลดเสียง
แบบมันดูเทคโนโลยีมากขึ้น ใช่ครับและยังมีอีกยังไม่หมดไม่ใช่แค่ว่าหรี่เสียงอ่าหรี่แสงเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรพวกนี้นะครับเรายังมีระบบที่ว่าสมมุติถ้าลูกค้าไม่ได้ดูทีวีแล้ว
อืม
ลูกค้าเดินพ้นไปตรงนี้ของเรามันมีเซ็นเซอร์อยู่ซึ่งมันจะตรวจจับว่ามีคนดูอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีคนดูตัวหน้าจอจะพัก standby mode ให้นะครับอันนี้ค่อนข้างฉลาดมากขึ้นเลยนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับตัว
อืม
Bravia Cam เนี่ยเราสามารถประชุมได้ด้วย
อ่ะประชุม
ใช้ประชุมได้ด้วย
ยังไงครับ
ก็คือเราสามารถเปิดเป็นกล้องผ่านประชุมแบบผ่าน Google Duo ได้เลย
อ๋ออ่าฮะทีทีนี้ก็สามารถใช้ได้ง่ายๆเผื่อบางคนอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เนาะอยากโทรคุยกันก็สามารถใช้กล้องตัวนี้
ใช่ครับ
Bravia Cam ต่อด้วยโปรแกรม
ใช่ครับ
Google Duo นะครับ
ใช่
อ่าสะดวก
ใช่เราก็เห็นหน้ากันและได้จอใหญ่ด้วย
ครับต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ที่หลายๆคนรอคอยสำหรับคนเล่นเกมเพราะว่ามันมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับแจ็ค
นะครับผม ครับผม ใช่ครับผม อ่าอย่างตัวแรกเลยนะครับฟีเจอร์นั่นก็คือตัว Up Scale Frame Rate ภาพนั่นเองนะครับจาก หกสิบ เฟรมเกมไหนที่รองรับ
อืม
จะสามารถอัพไปได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมกันเลยนะครับแถมตัวนี้ยังรองรับ เอ แอล แอล เอ็ม วี อาร์ ด้วยนะครับตัว วี อาร์ เนี่ย เอ แอล เอ็ม วี อาร์ เนี่ยถามว่ามันทำอะไรได้
อืม
ตัวมันจะช่วยลดพวกการกระตุกของภาพการฉีกขาดของภาพด้วยนะครับผมมันทำให้เนี่ยภาพมีความ smooth ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับผม และยังมี Auto เอช ดี อาร์ Tone Mapping ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะมีการปรับตัว เอช ดี อาร์ ให้อัตโนมัติตามฉากนั้นๆ ให้เหมาะสม
อืม
นะครับ อย่างบางทีหลายๆชอบอย่างที่เราเล่นนะครับ บางทีเราเปิด เอช ดี อาร์ ไว้
ครับ
พอถึงฉากนั้นๆ บางทีมันจ้าแบบจ้ามากแสงจ้าเกินไป
อ๋อ
บางทีมืดก็มืดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ได้ปรับ auto ให้แต่ตรงนี้เรามีโหมดปรับ auto ให้ด้วยนะครับ และเรายังมีโหมดที่สวิตช์ระหว่างโหมดเกมกับตัวโหมดดูหนังด้วย
ครับ
นะครับ ตัวนี้ถามว่ามันดียังไง สมมติเวลาเราไปใช้โหมดเกมอะครับเวลาเราเปิดเกมปุ๊บ มันจะสวิตช์ไปเป็นโหมดของเกมนะครับ
อ่า
ปรับไปเป็นโหมดเกมเลย แล้วมันจะสวิตช์ทำให้
ครับ
Input lag ต่ำลง
ครับ
นะครับผม
มาถึงในส่วนของราคานะครับ โอ แอล อี ดี สี่สิบแปด เอ เก้าสิบ เคตัวนี้ก็เปิดตัวมาที่ราคา
ครับ
ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกสินค้าอีกตัวหนึ่งคือกล้องเนาะ
อ่าใช่ครับ นั่นก็คือ Bravia Cam นั่นเองนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เท่านั้นยังไม่พอ
อะไรอีกครับ
เรายังมีโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมที่ลูกค้าสามารถโทรสอบถามได้
อืม
Sony Store ทั้ง หก สาขาเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับฟังก์ชันที่อัดแน่นอยู่ภายในทีวีรุ่นนี้เลย เอ็กซ์ อาร์ สี่สิบแปด เอ เก้าสิบ เค นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพแล้วก็เสียง
อืม
หรือว่าแม้กระทั่งการเล่นเกมต่างๆนะครับผม หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นตัวไหน
Bravia Cam ครับ
ครับผม
ก็เป็นอุปกรณ์ที่มากับฟังก์ชันนะครับ ก็ที่หลายๆคน work from home เนาะก็สามารถใช้ตัวนี้ในการประชุมได้
ครับผม ครับผม
แล้วก็ติดต่อหากันก็ไม่ขาดนะครับ ก็สามารถโทรหากันได้ด้วย
ใช่
Google Duo
ใช่ครับ แล้วก็ขอฝาก Sony Store ทั้ง หก สาขาของเราไว้ด้วยนะครับ อย่างสาขาที่เราอยู่ตอนนี้ก็สาขา
อืม
Sony Store Quartier อยู่ที่ชั้น สาม นะครับ
ครับผม
สยามพารากอนอยู่ที่ชั้น สอง นะครับ สาขาเซ็นทรัลพระรามเก้าอยู่ที่ชั้น สี่ เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์กะปิอยู่ที่ชั้น หนึ่ง และสาขาน้องใหม่ของเรานะครับ
ครับ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับผม
ครับ อยู่ที่ชั้น สอง นั่นเองนะครับผม เวลาเปิดปิดทำการกี่โมงครับพี่ภูมิครับ
เราก็จะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ถึง ยี่สิบนาฬิกาครับก็ไปสัมผัสตัวจริงกันได้เลย
ครับ ครับผม หรือลูกค้าถ้าอยากช็อปช่องทางออนไลน์ เราก็ยังมีทั้งผ่าน ไลน์ Account นะครับแม้กระทั่งช็อปออนไลน์นะครับ
อืม
ก็เข้าไปที่ store dot sony dot co dot th กันได้เลยนะครับผมตัวคอนเทนต์เนี่ยเราก็จะมีทำการอัปเดตมาให้เรื่อยๆทุกอาทิตย์เลยนะครับ
ครับ
เพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงฟังก์ชันของตัวสินค้านั้นได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะมีกระทั่งเทคนิคต่างๆนะครับ หรือแนะนำสินค้าใหม่อย่างพวกเราที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับผม
ได้
เอาละครับ ถึงเวลาแก่สมควรแล้วพวกเราสองคนขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืมฝากติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย
ขอ
เพื่อนๆจะได้มองเห็นคลิปของเราเหมือนกัน
ครับผมไงงั้นขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ